เช่นเดียวกับที่สระแก้วครับสบคสระแก้วประกาศให้ประชาชนที่ออกนอกบ้านต้องสวมใส่หน้ากากทุกคนนะครับถ้าฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทพร้อมทั้งขอความร่วมมือทุกภาคส่วนครับให้งดจัดงานรื่นเริงทุกประเภทออกไปก่อนนะครับเลื่อนไป สิบสี่ วัน นายกิติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยนายแพทย์ประภาสผูกดวงสาธารณสุขจังหวัดสระแก้วได้รายงานสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในภาพรวมของจังหวัดนะครับก็พบว่าจังหวัดสระแก้วเนี่ยมีผู้ติดเชื้อสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับมากถึง ยี่สิบเจ็ด คนก็ทำให้สระแก้วตอนนี้พบผู้ติดเชื้อแล้วทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบหก คนในขณะที่ภาพรวมการติดเชื้อของจังหวัดสระแก้วเองส่วนใหญ่ยังเป็นกลุ่มผู้ติดเชื้อจากสถานบันเทิงครับ ผู้ว่าเองเนี่ยตอนนี้ประกาศมาตรการควบคุมเพิ่มเติมกำหนดให้ประชาชนต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกคนครับถ้าฝ่าฝืนมีโทษปรับ สองหมื่น บาทพร้อมทั้งขอความร่วมมืองดงานรื่นเริงทุกประเภทออกไปก่อนเป็นเวลา สิบสี่ วัน ในขณะที่ความกังวลของหลายๆฝ่ายที่เกรงว่าเตียงในโรงพยาบาลของรัฐหรือเอกชนและโรงพยาบาลสนามเนี่ยจะเพียงพอหรือไม่ต่อจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้น นายแพทย์ประภาสผูกดวงสาธารณสุขจังหวัดสระแก้วครับก็ออกมาบอกว่าขณะนี้เนี่ยมีเตียงรองรับผู้ติดเชื้อมากถึง สี่ร้อยยี่สิบสอง เตียงนะครับแล้วก็มีผู้รักษาตัวหายไปแล้วถึง เก้าสิบสี่ คนก็ทำให้เตียงรองรับผู้ติดเชื้อยังเพียงพอครับแล้วก็เพียงพออย่างแน่นอน ส่วนการติดตามจับกุมตัวสองแม่ลูกอายุ สี่สิบหก ปีและ ยี่สิบหก ปีที่ได้หลบหนีการกักตัวของทางจังหวัดสระแก้วไปเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาล่าสุดตอนนี้นะครับตำรวจชุดสืบสวนจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วสามารถคุมตัวสองแม่ลูกได้แล้วนะครับแล้วก็นำส่งให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วเพื่อเข้าสู่กระบวนการกักตัวทันทีครับฟังเสียงผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วครับ
จังหวัดสระแก้วก็คงยังมีคำสั่งที่จะ งดกิจกรรมบางอย่างนะครับหรือปิดสถานที่เสี่ยงบางอย่างนะครับรวมถึงมีมาตรการที่จะดูแลผู้ที่มาจากพื้นที่ ต่างจังหวัดนะครับมากขึ้นนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดวันนี้ได้ร่วมประชุมหารือแล้วก็มีข้อแนะนำนะครับให้จัดทำเป็นคำสั่งจังหวัดนะครับที่จะ กำหนดให้ผู้ที่ออกจากบ้านนะครับทุกรายจะต้องสวมหน้ากากอนามัยยกเว้นนะครับขณะรับประทานอาหารหรือว่าดื่มน้ำนะครับอันนี้ก็คงยังเงื่อนไขส่วนหนึ่งที่บางท่านอาจจะยังสงสัยนะครับ